ก่อนอื่นเนี่ยมันก็มีเรื่องหนึ่งที่คนสับสนมากก็คือเรื่องของว่าคนไหนกันแน่ที่เป็น胖猫เป็นแมวอ้วน รูปซ้ายหรือรูปขวาเพราะรูปซ้ายเนี่ยตอนแรกแชร์กันเยอะ สรุปผมบอกไปรอบที่แล้วว่าเป็นรูปขวานั่นแหละแต่บางคนยังคงสับสน งั้นผมจะเทียบรูปนี้ให้ดู รูปนี้คือรูปฉลองครบรอบของแมวอ้วนกับทางนางฐาน บนลูกโป่งเนี่ยมันจะเขียนทั้งชื่อจริงฝ่ายชายและชื่อจริงฝ่ายหญิง แล้วคุณดูหน้าฝ่ายชายนะเขาคงฝ่ายชายจะเหมือนกับแบบไหน เหมือนกับแบบที่2ที่เมื่อกี้ให้ดูหรือว่าแบบแรกก็ต้องแบบที่2คือแบบแรกอาจจะไม่รู้ว่าพอแบบทาง胖猫ตอนหนุ่มหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแต่ที่ชัวร์ที่ตอนนี้สื่อจีนออกกันเนี่ยก็คือรูปที่2เนี่ยแหละเป็นรูปจริงที่ทางฝ่ายหญิงปล่อยออกมาเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยเคยคบกันจริงหลายๆคนคือกังวลถ้าเป็นในไทยคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันให้ดูเสน่หาหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงเพราะเนี่ยแหละไปไปมาๆพี่สาวทุกวันนี้ก็ยังคงแฉพี่สาวคือวันแรกเจอพี่สาวร้องไห้เลย ร้องไห้ลง TikTok ให้คนเห็นว่าเจ็บปวดแค่ไหนแล้วก็หลังจากนั้นพอจบจากร้องไห้ก็เริ่มแฉมากขึ้นแฉทุกวันวันนี้ก็แฉเมื่อวันก็แฉนะถ้าย้อนไปช่วงแรกอย่างที่บอกก็คือน้องชายเนี่ยอยู่เฉยๆอันนี้มาในนามลูกค้ามาจีบน้องชายน้องชายก็ไม่ได้สนใจอะไรตอนแรกทางแมวอ้วนเนี่ยไม่ได้สนใจนะไม่ได้ชอบอะไรเพราะ สนใจแต่ทำมาหากินอ่ะอยากจะทำงานแต่ผู้หญิงเนี่ย ตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆเฮ้ยฉันรักเธอเนี่ยโอ้ยเป็นห่วงนะนอนเยอะๆอุ้ยคุณเก่งมากชมเพื่อให้ติดกับดักหลังจากนั้นพอเนี่ยแหละพอพลิกกันไปผู้ชายเริ่มโอเคงั้นฉันเป็นแฟนคุณไหมล่ะผู้หญิงก็เอาสิ ฉันจะเป็นภรรยาคุณเป็นสามีคุยไปคุยมาภายหลังที่ผู้ชายเริ่มตกลงที่จะเป็นสามีภรรยากันเนี่ยผู้หญิงทางนางฐานก็จะเริ่มโชว์ให้ดูว่า ไอเนี่ยแหวนเนี่ยสวยไหมกำไลเนี่ยสวยไหมผู้ชายก็บอกว่าสวยผู้หญิงก็บอกไม่มีตังค์ซื้อมันแพงมากเลยผู้ชายก็จะถามว่าเท่าไหร่ผู้หญิงบอกตัวเลขไปผู้ชายก็โอนให้ อะไรประมาณนี้รวมไปรวมมาจนถึงต้นจนถึงตอนเนี้ยเสียไปแล้ว 500,000 ไปจนถึง 800,000 หยวนแปลว่า2ล้านถึง4ล้านบาทที่ผู้ชายทำงานหาเงินแทบตายการหาเงินของผู้ชายอย่างที่บอกเมื่อกี้ยังไม่พอผู้ชายหาเงินลำบากหาเงินจากหยาดเหงื่อโดยที่ไม่เอาเปรียบใครเลยทำงานให้ครบทุกอย่างให้อย่างดีแถมตัวผู้ชายเองเนี่ยกินข้าวอย่างลำบากพี่สาวออกมาแฉเปิดเบื้องหลังน้องชายว่าน้องชายเนี่ยวันหนึ่งสั่งอะไรกินบ้าง บางทีทั้งวันเนี่ยกินแค่มื้อเดียว10 หยวนถ้าเราดูจากคลิปนี้ก็เห็นว่าเห็นไหมพี่สาวออกมาเปิดน้องชายเนี่ยสั่งวันหนึ่งทั้งวันเมนูเดียว 50-60 บาท10 หยวนเนี่ยตีไปประมาณ50 บาท 60 บาทอย่างนี้แล้วก็อยู่แต่บ้านสั่งพวกนี้กินยังไม่พอการสั่งมันคล้ายๆในแนวสั่ง Grab ในไทยสั่ง Grab สั่งออนไลน์กินอ่ะก็จะมีคนมาส่งใช่ไหมฮะที่เจ็บกว่านั้นก็คือน้องชายเนี่ยสั่งพวกไรเดอร์ออนไลน์ด้วยการร่วมบินประหยัดด้วยการร่วมบินกับคนอื่นถ้าปกติเราจะมีสั่งแบบประหยัดก็คือสั่งแบบร่วมบินกับคนอื่นหมายถึงว่าไรเดอร์คนนึงเนี่ยจะขนหลายอย่างเขาจะขนแต่ละร้านแต่ละคนแต่ละเจ้ามารวมกัน แล้วค่อยไปส่งแบบนี้ค่าส่งจะถูกกว่าแต่ถ้าคุณจะเอาแบบส่งแบบปกติส่งแบบเร่งด่วนเนี่ยก็คือไรเดอร์คนนี้จะวิ่งไปรับเมนูของคุณคนเดียวแล้วก็วิ่งมาหาคุณจะเร็วขึ้นเนี่ยแหละ胖猫เนี่ยแมวอ้วนเนี่ยเลือกแบบร่วมบินกันซึ่งการร่วมบินมันก็ประหยัดได้ประมาณครึ่งหยวนนะครึ่งหยวนก็ประมาณ 2-3 บาทประมาณนั้นถ้าวันไหนเนี่ยไม่สามารถร่วมบินได้เขาก็จะทิ้งไปก่อน เช้าไม่มีก็รอเที่ยงค่อยมาร่วมบินประหยัดไป 2-3 บาทเขาก็ต้องประหยัดเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีเงินให้แฟนเขาใช้ชีวิตเอาเงินมหาศาลไปกี่แสนให้ผู้หญิงแต่ตัวเองเนี่ยประหยัดอยู่ 2-3 บาท 2-3 บาทก็ไม่เสียแล้วตัวเองก็กินใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แล้วถ้าเราดูแชทตอนท้ายๆที่พี่สาวเอามาแฉก็คือว่าทางฝ่ายชายเนี่ยทวงถามผู้หญิงมาตลอดทวงถามนางฐานมาตลอดว่าคุณเนี่ยไม่รักฉันแล้วใช่ไหมถ้าไม่รักฉันก็บอกกันตรงๆแล้วจะได้เข้าใจกันฉันก็จะได้ไม่กวนเธอแล้วผู้หญิงไม่ผู้หญิงพยายามตื้อต่อว่าก็ ฉันขอเวลาคิดหน่อยฉันก็ต้องขอเวลาบ้างไหมเงียบๆหน่อยคุณนะกดดันฉันเกินไปแล้ว แล้วก็ยังมีคุยเรื่องเงินอีกผู้หญิงพยายามบอกผู้ชายว่าถ้าฉันไม่รักเธอเนี่ยเธอก็กะจะเอาเงินคืนหรอหรืออะไรแบบนั้นผู้ชายก็ไม่ใช่โง่นะผู้ชายก็มีความคิดอยู่ฉลาดอยู่ว่าก็ใช่มันก็ต้องบางส่วนหมายความว่าถ้าเลิกกันแล้วต้องคืนกันบางส่วนมันเรื่องของกฎหมายอยู่แล้วไทยก็เป็นคุณแต่งงานกันคุณรักกันตกลงปรงใจกันเนี่ยเวลาแยกทางกันสิ่งที่สร้างมาด้วยกันก็ต้องแบ่งกันจะครึ่งครึ่งเท่าไหร่ก็ตามผู้ชายก็ใช่บอกว่าใช่มันต้องบางส่วนแหละไม่ใช่ทั้งหมดหรอก ผู้หญิงก็เลยเริ่มเหมือนกระวนกระวายหลังจากนั้นภายหลังที่คุยกันเรื่องนี้เสร็จผู้หญิงคอยทวงถามผู้ชายเอาก็คุณเนี่ยอยากจะมาทวงเงินฉันนี่ ไม่เป็นไรฉันก็ไม่เอาเงินคุณแล้วฉันจะยอมไปลำบากของฉันเองเพื่อให้ผู้ชายเห็นใจ เป็นการตะล่อมผู้ชายทำให้ผู้ชายเห็นใจว่าผู้หญิงเนี่ยลำบากผู้ชายก็เห็นใจจริงๆสุดท้ายไปไปมาๆล่อผู้ชายไปมาว่าเนี่ยคุณก็จะเอาเงินกับฉันคืนอยู่ดีแล้วฉันจะทำยังไงนู่นนี่นะผู้ชายก็เลยบอกไม่มีหรอก ฉันไม่เอาเงินคืนหรอกอันนั้นฉันก็พูดไปงั้นแหละแต่สุดท้ายเนี่ยแหละผู้หญิงก็เริ่มรู้ว่าตัวเองไม่ต้องคืนเงินก็คือเริ่มตัดผู้ชายจนสุดท้ายบอกอ้างว่าตัวเองขอเวลาหลายวัน ผู้ชายก็รอหลายวันนะสุดท้ายผู้หญิงออกมาพิมพ์ยาวเลยยาวเหยียดเลยว่าเนี่ยฉันเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีนะทำดีมากแต่สิ่งที่คุณไม่โอเคก็คือเรื่องของเงียบเกินไปเป็นคนขรึมเกินไปทั้งที่ไม่เกี่ยวหรอกเหตุผลนี้ไม่ใช่เหตุผลในการเลิกรักถ้าสมมุติคุณมีปัญหาแค่ว่าขรึมเกินไปคุณก็ชวนเขาคุยเยอะๆแต่ไม่ใช่ผู้หญิงให้เหตุผลแบบนี้ ผู้ชายเงียบขรึมแล้วสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะเข้ากันไม่ได้อนาคตถ้าเรามาค้นพบอีกทีว่าเราเข้ากันไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องเลิกกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนนี้อะไรก็ตามผู้ชายก็ตอบตกลงนะ ถามว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ตัดสัมพันธ์กับผู้ชายทั้งที่ก็ผู้ชายให้เงินเพราะว่าหลังๆเนี่ยผู้ชายไม่ค่อยให้เงินแล้วเพราะผู้ชายมองว่าเอ้ยฉันหาเงินแทบตายเพื่อจะสร้างครอบครัวกัน และฉันก็อยากแต่งงานกับคุณ แล้วฉันเก็บเงินเนี่ยเตรียมแต่งงานแล้วถ้าแต่งงานเนี่ยสบายแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มกลัวเรื่องของการแต่งงานเรื่องของผู้ชายเริ่มสงสัยเรื่องเงินว่าให้ไปแล้วก็ดูไม่ได้มีอะไรพัฒนาเลยแต่ก็ในใจยังสงสารผู้หญิงยังให้บ้างแต่อาจจะไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนแต่ก็ใกล้ชิดกับเรื่องของการแต่งงานอีก เนี่ยแหละก็เลยบีบให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเอ้ยต้องตัดสัมพันธ์แล้วเงินก็ไม่ค่อยได้แล้วอะแต่ต้องแต่งงานอีกแล้วก็ฉันก็ไม่ได้ชอบคุณอยู่แล้วฉันอาจจะมาล่อหลอกเอาเงินคุณอย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายตัดสัมพันธ์หลังจากผู้หญิงตัดสัมพันธ์ผู้ชายก็ตบตกลง แล้วก็บอกว่างั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาผ้าห่มอะไรไปคืนที่หน้าบ้านคุณ แล้วฉันเนี่ยก็คงจะกลับ ผู้หญิงก็ถามว่าแล้วคุณจะกลับเหอหนานหรอ ผู้ชายก็บอกว่าก็คงงั้น แล้วผู้ชายก็มีไปที่หน้าบ้านผู้หญิง เพื่อไปเอาคืนไปเคาะไปเรียกแหละ ผู้หญิงไม่สนก็คือไม่มาหาผู้ชายคนนี้เลย เขาไปหาก็ไม่ คือผู้ชายรู้บ้านผู้หญิง ถ้าผู้ชายอยากจะไปตื้อผู้หญิงเขาทำได้แต่เขาดีมาก เขาอยากจะอยู่กับผู้หญิง แล้วถ้าดูจากในแชทนะเขาบอกผู้หญิงว่าถ้าคุณกลัวว่าฉันเนี่ยจะเอาแค่นอนกับคุณอย่างเดียวเนี่ย คุณบอกฉันได้ ฉันก็จะมาอยู่กับคุณเวลากลางวันและเวลากลางคืนฉันก็จะกลับไปนอนที่หอของฉัน เพราะผู้ชายมาที่ฉงชิ่งมณฑลเนี้ยโดยการเช่าหอเอง เสียค่าเช่าหอเพื่อมาขอให้ใกล้ผู้หญิงได้สักหน่อย ตอนที่มาหอนี้ใหม่ๆ ผู้ชายบอกว่า ไม่เป็นไรไม่ได้เจอกันก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้ว รู้ว่าบ้านผู้หญิงอยู่ไหน แต่ก็ไม่กล้าไปหา จนกระทั่งเนี่ยแหละ พอเรื่องของคู่ชีวิตมันจบแล้ว เขาก็จะไปหาผู้หญิงสักหน่อย เอาผ้าห่มเอาอะไรไปคืนให้ผู้หญิง ผู้หญิงบอกว่าไม่ต้องนะ แต่ผู้ชายไปวางไว้แล้วก็ไปเคาะเผื่อผู้หญิงจะเห็นหน้าเจอหน้ากันสักหน่อย ไม่ ผู้หญิงไม่สน ผู้ชายก็เลยโอเค ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่ฉงชิ่งเนี่ยแหละ พร้อมทั้งโอนเงินให้ผู้หญิงก้อนหนึ่งก่อนที่เขาจะจบชีวิตตัวเอง พอผู้หญิงรู้ข่าวก็ไม่ได้สนใจอะไรบอกว่าเป็นญาติเห็นไหมภายหลังเกิดเรื่องก็บอกว่าเป็นญาติแล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขปกติมาก ได้เงินเข้ามาแล้ว แต่โชคดีที่สุดท้ายทางครอบครัวฝ่ายหญิงรู้เรื่องนี้ตำรวจมีเอาโทรศัพท์ไปเช็คก็รู้ ก็มีการพูดคุยสุดท้ายต้องชดใช้นะเขาต้องส่งเงินคืนบางส่วนให้ จริง ๆ มันจะจบแหละมันจบตั้งแต่ส่งเงินคืนให้ถ้าไม่มีแชทไม่มีข้อมูลพวกนี้ พี่สาวไปเจอไง มันก็เลยจบยาก มันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้มันจะกลายเป็นกฎหมายไหมจะโดนไหมหลายๆคนก็กังวลว่ามันจะไม่ผ่านกฎหมายหมายถึงว่าสู้แล้วไม่ชนะ สาวจีนเนี่ยบางคนก็ประชดว่าเนี่ยถ้าคดีนี้เนี่ยไม่ชนะนะฉันจะไปหลอกเอาเงินผู้ชายบ้าง เพราะในเมื่อมันดูไม่เป็นธรรมอ่ะมันก็เห็นอยู่ว่านี่คือการโกง ถ้าแบบนี้ไม่ใช่การโกงและแบบไหนคือการโกง แต่ความจริงแล้วในมุมหนึ่งคือเรื่องนี้มันผิดกฎหมายมันคือการล่อเงินการหลอกเอาเงินชัดๆ เพราะในอดีตมันมีเรื่องกฎหมายที่ใกล้เคียงกันข้อหาที่ใกล้เคียงกันเหมือนกัน เคยมีข้อหนึ่งคนคนหนึ่งเนี่ยหลอกเอาเงินจากคนอื่นเช่นกันทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลย ผู้ชายไปหลอกเอาเงินจากผู้หญิงทำตัวเป็นคนที่ดูมีฐานะ แล้วก็ไปหลอกเอาเงินผู้หญิงมา อ้างว่าตัวเองเนี่ยรักกับผู้หญิงแล้วก็หลอกเพื่อจะเอาเงินไปลงทุนและอนาคตเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันเหมือนกัน เหตุการณ์ใกล้เคียงกันแต่แค่อันนี้หลอกเอาเงินล้วนๆโดยที่ไม่ได้ลงทุนอ่ะหลอกว่ารักบางคนเนี่ยอาจจะความเสียหายไม่เยอะก็คือไม่กี่พันเหรียญอ่ะไม่กี่หมื่นบาทอ่ะสุดท้ายโดนติดคุกนะ6 เดือน อีกกรณีหนึ่งอันนั้นก็จะเหมือนแมวอ้วนมาก ก็คือโดนหลอกไปเป็นแสนเหรียญเห็นไหมใกล้เคียงของแมวอ้วนเยอะกว่าแสนด้วย อันนี้โดนติดคุกไป 11 ปี แล้วคือกฎหมายจีนแรงมากกับเรื่องพวกนี้ แต่ก็สุดท้ายมันอยู่ที่การพิสูจน์เจตนาแหละ ผมเคยพูดเสมอเวลาเกี่ยวกับอะไรกับกฎหมายกับการสู้คดีผมจะบอกพิสูจน์เจตนา คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเจตนาคุณไม่ใช่แบบนั้น แล้วอีกฝั่งก็จะมาแย้งคุณว่าเฮ้ยเจตนาคุณแบบนี้ แล้วสุดท้ายคุณอาจจนมุมด้วยหลักฐานนั่นคือจุดจบของคุณศาลยุติธรรมจีนเนี่ยมีการเผยแพร่ พวกนี้คำสั่งศาลคำตัดสินของศาลผ่านหน้าเว็บไซต์ของศาลยุติธรรมจีนแล้ว เข้าไปดูได้เลย ที่จีนเขาจะเรียกกันว่า以恋爱为名恋爱คือความรัก为名คือชื่อ แต่ว่าคุณใช้ความรักมาเป็นชื่อ สื่อแบบง่ายๆก็คือว่าคุณไม่ได้รักเขาจริง คุณเอาความรักมาบังหน้า ฉวยโอกาสจากคนที่คนต้องการความรักฉวยโอกาสคนที่อ่อนไหวคนที่เขาซื่อๆเนี่ยอ้างว่าคุณรักเขาเพื่อเอาความรักของเขามาล้อเล่นเพื่อเอาเงินจากเขาเนี่ยเขาเลยอีเล่นไอ้เหวยหมิงเอามาเป็นแค่ชื่อกฎหมายจริงจะใช้คำนี้ คุณก็จะโดนแน่ๆหลายคนก่อนหน้านี้หลายคดีแล้วเข้าไปดูได้เลย search ตามข้อมูลเนี้ย search ตามหัวข้อนี้จะเห็นเลย โดนไปหลอกเอาเงินเขาไปอ้างว่ารักเขาไปอ้างว่าตัวเองมีโปรไฟล์พวกนี้โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนางฐานเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเสียตังค์เท่าไหร่คุณต้องไปกังวลว่าคุณจะติดคุกเท่าไหร่ต่างหากอาจจะโดนเป็น10 ปีหรือตลอดชีวิตเพราะนี่คือ ผู้ชายเนี่ยเสียไปแล้ว ถ้าผู้ชายไม่เสียอาจจะโดน10 ปีได้ไหมเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ผมให้ดูเมื่อกี้อันนั้นคือไม่ได้เสียก็คือมีการไปฟ้องร้องต่อศาลเนี่ยสุดท้ายชนะ10 กว่าปีแต่นางฐานเนี่ยกังวลคือถ้าเราย้อนไปตอนที่นางฐานเนี่ยคุยกับพ่อของฝ่ายชายนางฐานพยายามจะไม่โอเคแหละไม่โอเคกับที่พ่อเนี่ยพยายามจะเรียกร้องเอาเงินคืนนางฐานถึงขั้นบอกพ่อว่าเฮ้ยหลังจากนี้เนี่ย ไม่เอาเงินไม่พูดถึงเรื่องเงินได้แล้วไหมเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วขนาดลูกชายเขาเสียชีวิต ขนาดเขาเจ็บปวดครอบครัวมาถึงที่มาคุยกับคุณยังโอเคกับคุณนะเขาไม่ได้ไปต่อว่าคุณเขาโอเคกับคุณเจรจาดีๆกับคุณคุณยังไปบอกผู้ชายบอกทางครอบครัวฝ่ายชายว่าต่อไปไม่คุยเรื่องเงินแล้วได้ไหมจ่ายเท่านี้ก็คือจบแล้วเพราะกลัวว่าตัวเองต้องเสียเงินเพิ่มไง แต่ได้เงินจากผู้ชายคือมากกว่าที่จ่ายให้พ่อนะมหาศาลเลยแต่กลัวไปบอกพ่อแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกนางฐานว่า ไม่ใช่ว่าคุณต้องกลัวว่าคุณจ่ายเงินเท่าไหร่คุณต้องกลัวคุณติดคุกไหมติดคุกเนี่ยมูลค่าเยอะกว่าเงินนะเพราะว่าเขาถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเขาหาเงินได้เยอะกว่านี้แน่ๆ แต่พอเขาติดคุกแล้วเสียอิสรภาพ ลำบากแน่แล้วข่าวนี้เนี่ยดังในจีนมากคนสงสารมากคนอยากจะเล่นงานมากและเรื่องนี้มันก็เลยจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอีกหลายคนทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงผู้หญิงหลอกผู้ชายก็มีผู้ชายที่ไปหลอกผู้หญิงก็มี คดีเมื่อกี้คือผู้ชายที่ผมให้ดูเมื่อกี้ผู้ชายทำตัวมีฐานะไปหลอกผู้หญิงอะไรก็ตามก็จะให้หลายๆคนจะได้รู้กลเม็ดว่าพวกนี้เนี่ยใช้ชีวิตยังไงเดี๋ยวนี้เนี่ยอันตรายกว่าแต่ก่อนเดี๋ยวนี้มีโลกออนไลน์มีอินเทอร์เน็ตไงถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ต้องได้เจอกันก่อนเจอกันแล้วเขาหลอกเอาเงินเขาก็ต้องเจอหน้ากับคุณเพราะคุณจะให้เงินสดเขาใช่ไหมแต่ก่อนจะง่ายจะดีกว่านี้อย่างน้อยคุณก็คุ้มอ่ะคุณได้เจอเขาได้ใกล้ชิดกับเขาอ่ะได้ไปร่วมอะไรกันกับเขาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ พอมันเป็นออนไลน์คนคนนึงจะคุยกี่คนก็ได้ คุยแบบไม่จำกัด หลอกเอาเงินแบบฟรีๆโอนออนไลน์ได้มันก็จะเป็นข้อดีในตัวและข้อเสียในตัวมันก็เลยทำให้เราต้องยิ่งมีภูมิต้านทานต้องรู้ทันพวกนี้ บางคนก็คือมันก็แล้วแต่บางทีฐานะคนมันต่างกันไปถึงฐานะทางความรักบางคนมาแบบต้นทุนดีอยู่แล้วก็คือหาความรักไม่ยากแต่บางคนต้นทุนเขาน้อยอ่ะเขาลำบากกว่าคนอื่นไม่ง่ายก็ โดนหลอกง่ายก็ต้องระวังการวางตัวสำคัญมากการระวังตัวรักตัวเองก่อนแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักใครรักคุณต้องรักคนให้ถูกไม่ใช่ว่าห้ามรักใครนะรักให้ถูกคนถ้าเขาดีกับคุณจริงๆเขาดีจนพิสูจน์ว่าใช่แล้วก็โอเคแต่ถ้าบางคนมันไม่ยอมเจอคุณแค่ไม่เจอมันก็แปลกแล้วแล้วก็ไม่ควรจะออกตัวด้วยการทำเหมือนตัวเองรวยเวลาผมไปจีบหญิงจนกระทั่งคบเป็นแฟนเนี่ยผมจะไม่เคยไปทำตัวเป็นคนมีตังค์เพื่อจะไปล่อเขาเพราะถ้าคุณทำตัวเป็นคนมีตังค์เมื่อไหร่มุมมองแรกของเขาก็คือคุณเป็นคนมีตังค์เพราะเขาจะเข้าหาคุณเพราะเงินแล้วแต่ถ้าคุณทิ้งเงินไปก่อนอย่างน้อยตัดความเป็นไปได้อย่างแรกว่า เขาจะไม่ได้ชอบฉันเพราะเงินแน่ๆทำตัวเหมือนคนไม่ได้มีเงินอะไรมาก ก็โอเคกินข้าวกันก็อาจจะเลี้ยงข้าวกันได้ แต่ถ้าแบบจะขอเงินอะไรแบบนี้ไม่ได้ ผมก็จะเป็นแบบนี้ตลอด สุดท้ายมันก็รักกันด้วยความรักก็จะคัดคนที่มีต้องการความรักจริงๆ แต่ไม่ใช่คัดคนที่ว่าเห็นครอบครัวมีตังค์เห็นตัวเองมีตังค์อะไรก็ตาม การวางตัวครั้งแรกสำคัญมาก แต่อย่างที่บอกมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ฐานะของคน บางคนก็อาจจะแบบเกิดมาเสียเปรียบอยู่แล้ว ใช่เราก็ต้องชดเชยตรงนี้บางคนคือเรื่องของหน้าตาเรื่องของอะไรคารมอะไรพวกเนี้ยเขาเสียเปรียบ เขาอาจจะต้องมีตรงนี้ชดเชย แต่ใช่ชดเชยให้เงินผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องจริงใจกับคุณด้วย ไม่ใช่ว่าให้เงินผู้หญิงไม่ดีอีกนะ เพราะมันจะซับซ้อนไปอีกบางทีคุณให้เงินผู้หญิงดี แต่ก็ต้องดูด้วยว่าผู้หญิงก็ต้องรักคุณจริงเขาจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแหละไม่ใช่ว่าจะหลอกเอาเงินจากคุณโดยที่คุณไม่ได้อะไรจากเขาเลย แล้วเขายังไม่สนใจคุณกระทั่งคุณไปเสียชีวิตอะไรแบบนั้น คือมุมมองในจีนน่ะตอนนี้เขามีมุมมองสองมุม มุมมองแรกก็คือเห็นใจมากแหละว่าดูน่าสงสารไอ้นี่ไปหลอกเขาทำไมอีกมุมมองนึงที่ต่างกันก็คือว่าคุณเลือกของคุณเอง ทางแมวอ้วนคุณเลือกเอง แล้วแถมตอนที่คุณโอนเงินให้เขาในตอนที่ก่อนจะคุณจะจากไปคุณยังเขียนไว้ท้ายสุดว่าให้โดยตั้งใจให้โดยตัวเองนั่นแหละไม่ได้ให้เพราะผู้หญิงขอนะให้เองเลยสุดท้ายยังอุตส่าห์เขียนแบบนี้กระทั่งคุณจะไปเนี่ยคุณยังรักเขาแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณเลือกแล้วคุณตั้งใจจะเลือกเส้นทางแบบนี้เอง แล้วคนก็เลยบอกกันว่าเอาเราเอาเวลามาเห็นใจมาช่วยตรงนี้เราไปช่วยที่อื่นดีกว่าไหมไปช่วยเด็กที่เขายังมีชีวิตที่เขาลำบากอะไรแบบนั้นนั่นคือมุมมองคนจะอีกกลุ่มนึงแต่ในมุมมองส่วนตัวผมผมก็ไม่เห็นด้วยนะว่าจะไปมองว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็ปล่อยเขาไปคือนั่นคือมุมมองที่คนมาหลอกเขาถามว่าเราทำไมเราต้องมาจริงจังกับเรื่องนี้ทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ทำไมคนมากมายต้องพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเราจะได้จัดการคนชั่ว บางทีเราไปช่วยเรื่องเรื่องนึงไม่ใช่เพราะเราเห็นใจคนดีอย่างเดียวแต่เราจัดการคนชั่วอย่างผมเนี่ยคือชอบจัดการคนชั่วยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นคนนึงเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวคนนึงล้มให้ผมเลือกที่จะไล่ตามคนที่ไปชนหรือผมจะเลือกช่วยคนที่กำลังบาดเจ็บผมจะเลือกไล่ตามคนชนเนี่ยแหละนี่คือเส้นทางที่ผมอยากจะทำแบบนี้แต่บางคนอาจจะโอเคละช่วยคนนี้ก่อนแต่ผมมองว่าไอ้คนนี้เขาอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็มีคนมาแต่ผมไล่ตามคนนี้ดีกว่านี่คือวิธีผมนะผมชอบจัดการคนชั่วหลายคนก็ทำแบบนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคนมากมายทำให้มันเป็นกระแสเพราะอะไรเพราะจะแฉผู้หญิงรู้ว่าผู้หญิงเป็นยังไงมันจะได้กลัวแล้วจะได้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆคนอื่นที่คิดจะทำแบบนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นการจะมีมุมมองที่ว่าเขาเลือกของเขาเองใช่ก็เลือกของเขาเองเพราะเขาเสียเปรียบเพราะเขานี่ไปหลอกเขาภูมิต้านทานของแต่ละคนไม่เหมือนกันความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าคุณไม่หลอกเขาตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาไม่ได้ชอบคุณตั้งแต่แรกถูกไหมเพราะถ้าทางแมวอ้วนอ่ะไปชอบคุณก่อนไปตื้อคุณอ่ะโอเคเข้าใจได้ผู้หญิงเข้าหาเขาก่อน ทำตัวเป็นลูกค้าแล้วก็ทำเป็นจะไปจีบเขาจนเขามีใจด้วยแล้วก็ไม่แปลกที่แมวอ้วนเนี่ยเขาจะรู้สึกเจ็บปวดใจจนกระทั่งต้องสังเวยตัวเองไม่แปลกมากเพราะว่ายิ่งเราทุ่มมากเท่าไหร่ยิ่งทุ่มเยอะเราก็จะยิ่งมีใจเยอะเราก็จะยิ่งคาดหวังเยอะมากเพราะอะไรเขาหาตังค์เยอะมากเพื่อให้ผู้หญิงสบายเพราะว่าเขาอยากให้ผู้หญิงสบายในความลำบากเขาบางคนอาจจะมองว่าการให้เงินคือเรื่องของเงินอย่างเดียวแต่บางทีโอเคแหละบางทีการให้เงินอีกฝั่งก็คือเหมือนเราทำงานแทบตายเพื่อให้อีกฝั่ง เหมือนความจริงใจแสดงความจริงใจว่าฉันยอมลำบากเพื่อคุณอะแบบนั้นนั่นคือการแสดงของผู้ชาย แต่ผู้หญิงไม่ได้มองแบบนั้นมองว่ามันคือเงินที่ฉันได้มาง่ายๆฉันไปซื้ออะไรก็ได้ คนที่ไม่มีเงิน แต่ไม่ได้สนว่าคุณจะทำงานลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่แมวอ้วนเนี่ยทาง胖猫เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาผูกติดกับผู้หญิงคนนี้มากเพราะเขาทุ่มมาเยอะ ก็คือเราทำเพื่อคนหนึ่งเยอะๆเราก็อยากได้ผลตอบแทนจากอีกคนบ้าง ผลตอบแทนก็คืออาจจะเป็นความรัก การใกล้ชิดกันการอยู่ด้วยกันแต่งงานการวางแผนอนาคตมีลูกเป็นครอบครัว มันก็คือพื้นฐานมนุษย์แหละมนุษย์ถูกสร้างมาเรื่องของพื้นฐานทางจิตใจเยอะนะมนุษย์มีความกระทบกระเทือนทางจิตใจได้ค่อนข้างอ่อนไหวอะจะร้องไห้จะยิ้มได้ไหมพฤติกรรมทางอารมณ์มนุษย์ซับซ้อนมากธรรมชาติสร้างมาแบบนี้นั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ทาง胖猫ทางแมวอ้วนเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบนี้จนเขาต้องเกิดเรื่องแบบนี้ แค่เขาเจอผิดคนเท่านั้นเขาเป็นคนดีมาก ถ้าเขาเจอผู้หญิงที่ดีผู้หญิงถูกคนก็คงจะดีมาก โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ